ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งสาระและความเชื่อ ที่จะพาชีวิตคุณไปสู่ความมั่งคั่งอย่างมีสติ กับรายการบุญหนุนรวย Podcast ครับ วันนี้เราไม่ได้มาคุยกันเรื่องสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นเพียงอย่างเดียว แต่เราจะมาคุยกันถึงสิ่งที่จับต้องได้ พิสูจน์ได้ และถูกบันทึกไว้อย่างชัดเจน นั่นคือเรื่องของตัวเลขครับ เคยมีคนกล่าวไว้ว่า ตัวเลขไม่เคยโกหกใคร แต่ความน่าสนใจมันอยู่ที่ว่า เราตีความความจริงจากตัวเลขเหล่านั้นอย่างไรต่างหาก ในบรรยากาศสบายๆ ที่เหมือนเรานั่งจิบชากันอยู่ที่ระเบียงบ้านแบบนี้ ผมอยากชวนคุณผู้ฟังลองจินตนาการถึงกองสลากกินแบ่งรัฐบาล กองกระดาษที่มีตัวเลขเรียงรายนับล้านใบ ตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมา คุณคิดว่าจักรวาลนี้มีการสุ่มที่ยุติธรรมจริงหรือ หรือว่ามันมีรหัสลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในความบังเอิญเหล่านั้น คำถามที่หลายคนเฝ้าถาม และพยายามหาคำตอบมาตลอดชีวิตการเป็นนักเสี่ยงโชคคือ ทำไมเลขตัวนี้ถึงออกบ่อยจัง หรือทำไมเลขที่เราตามซื้อทุกงวดถึงไม่เคยโผล่หน้าออกมาให้เห็นเลยสักครั้ง วันนี้ผมได้รวบรวมข้อมูลย้อนหลัง 10 ปีเต็มๆ เพื่อมาไขปริศนาเลขท้าย 2 ตัวว่า ในบรรดาตัวเลขตั้งแต่ 00 ถึง 99 นั้น มีเลขไหนบ้างที่เป็นลูกรักของกองสลาก และเลขไหนที่เป็นลูกชังที่แทบจะไม่เคยถูกหยิบขึ้นมาเลยสักครั้ง ข้อมูลเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันอาจจะเป็นลายแทงขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในสถิติ ซึ่งถ้าเรามองด้วยสายตาของนักคณิตศาสตร์ ผสมผสานกับสายตาของผู้มีศรัทธา เราอาจจะเห็นอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าแค่ผลรางวัล และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราลองมาค่อยๆ แกะรอยสถิติเหล่านี้ไปพร้อมกันครับ เริ่มจากภาพรวมที่เรามักจะมองข้ามกันไปก่อน เมื่อเรากางสถิติย้อนหลัง 10 ปีออกมาดู สิ่งแรกที่กระแทกตาเราเลยไม่ใช่แค่ตัวเลขที่ออกบ่อยที่สุดครับ แต่มันคือธรรมชาติของความน่าจะเป็นที่แสดงออกมาในรูปแบบที่น่าประหลาดใจ ตามหลักคณิตศาสตร์แล้ว โอกาสที่เลขท้าย 2 ตัวจะออกไม่ว่าจะเป็น 00 หรือ 99 ทุกเลขมีโอกาสเท่ากัน คือ 1 ใน 100 ใช่ไหมครับ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง สถิติกลับบอกเราว่า ความเท่าเทียมนั้นไม่มีอยู่จริง ในระยะเวลาสั้นๆ เพียงแค่ทศวรรษเดียว มันมีตัวเลขกลุ่มหนึ่งที่ดูเหมือนจะมีแรงดึงดูดพิเศษ มักจะวนเวียนกลับมาให้เราเห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนบางครั้งเราก็อดสงสัยไม่ได้ว่า นี่มันเป็นเรื่องของความบังเอิญ หรือว่าเป็นเพราะกลไกบางอย่างที่เรามองไม่เห็นกันแน่ ถ้าจะเจาะลึกลงไป เราจะพบว่ากลุ่มตัวเลขที่ออกบ่อยที่สุด มักจะกระตุกต่อมความสงสัยของเราเสมอ เพราะมันมักจะเป็นเลขที่เราคาดไม่ถึง หรือบางครั้งก็เป็นเลขที่นักเสี่ยงโชคหลายท่านมองข้ามไป สถิติชี้ให้เห็นว่าเลขในกลุ่มเลขเบิ้ลหรือเลขที่หลักสิบกับหลักหน่วยเหมือนกัน มักจะมีสัดส่วนการออกที่น่าสนใจไม่แพ้เลขปกติ ทั้งที่โอกาสการเกิดมันน้อยกว่า แต่ทำไมความรู้สึกของเราถึงจำได้แม่นยำกว่าเวลาเลขเบิ้ลออก นั่นอาจจะเป็นเพราะจิตวิทยาของเราเองที่ไปให้ค่ากับความสวยงามของตัวเลข แต่ในความเป็นจริงของข้อมูลดิบ ตัวเลขที่ครองแชมป์การออกบ่อยที่สุดในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา กลับเป็นตัวเลขธรรมดาธรรมดาที่ดูไม่มีพิษไม่ภัย อย่างเช่นกลุ่มเลข 79 หรือ 85 ซึ่งถ้าถามว่าทำไมต้องเป็นเลขเหล่านี้คำตอบทางวิทยาศาสตร์อาจจะบอกว่าเป็นแค่ค่าความแปรปรวน แต่ในมุมมองของนักสังเกตการณ์มันเหมือนกับว่าตัวเลขเหล่านี้มีจังหวะเวลาของมันเอง ความน่าทึ่งยังไม่จบแค่นั้นครับ หากเราสังเกตให้ดี จะพบว่าตัวเลขที่ออกบ่อย มักจะมีความสัมพันธ์กับเหตุการณ์บ้านเมืองในช่วงเวลานั้นๆด้วย ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม นี่ไม่ใช่เรื่องงมงายนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของอุปทานหมู่ที่อาจจะส่งผลต่อการเลือกซื้อ หรือแม้แต่กระทั่งพลังงานรวมของสังคมในช่วงนั้นๆ แม้ว่ากระบวนการออกรางวัลจะเป็นระบบลูกบอลและเครื่องจักร แต่สถิติที่ปรากฏออกมากลับสอดคล้องกับทฤษฎีความน่าจะเป็นแบบ normal distribution หรือการกระจายตัวแบบปกติได้น้อยมากในช่วง 10 ปีนี้ แปลง่ายๆ คือมันมีความเบรกของข้อมูลอยู่ เลขบางตัวออกซ้ำถึงเกือบ 9 ครั้ง ในขณะที่บางตัวเงียบหายไปเหมือนสาบสูญ ลองมาดูตัวเลขกลุ่มที่เรียกว่าดาวรุ่งพุ่งแรงกันบ้างครับ ในช่วง 5 ปีหลังมานี้ สถิติเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบจาก 5 ปีก่อนหน้าอย่างชัดเจน เลขกลุ่มสูงครับ คือตั้งแต่ 50 ขึ้นไป เริ่มมีบทบาทมากขึ้นในการเป็นเลขท้าย 2 ตัว ซึ่งสวนทางกับความเชื่อเดิมๆที่คนมักจะเล่นเลขต่ำหรือเลขวันเกิด สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่า ถ้าเรายังยึดติดกับสูตรเดิมๆ หรือความเชื่อเดิมๆ โดยไม่ดูข้อมูลปัจจุบัน เราอาจจะกำลังพายเรือทวนกระแสน้ำเชื่ออยู่ได้ครับ การที่เลขกลุ่มสูงออกบ่อยขึ้น อาจจะไม่มีนัยยะทางไสยศาสตร์ใด ๆ นะครับ แต่มันเป็นสัญญาณเตือนให้เรากระจายความเสี่ยงในการลงทุน ไม่ใช่ทุ่มสุดตัวไปที่เลขกลุ่มเดิมๆที่เราเคยรัก เคยชอบ
ทีนี้เราลองพลิกเหรียญมาดูอีกด้านหนึ่งบ้าง ด้านที่มืดมิดและหนาวเหน็บกว่า นั่นคือเลขที่ออกน้อยที่สุด หรือเลขที่แทบจะไม่โผล่ด้ามาเลย เชื่อไหมครับว่ามีตัวเลขบางตัวที่ตลอด 10 ปีมานี้ ออกมาให้เห็นเพียงแค่ 1 หรือ 2 ครั้งเท่านั้น และบางเลขอาจจะทิ้งช่วงห่างกันนานหลายปีจนคนลืม นี่คือจุดที่อันตรายที่สุดสำหรับนักเสี่ยงโชคครับ เพราะมันจะมีกับดักทางความคิดที่เรียกว่า Gambler Fallacy หรือความเชื่อผิดๆของนักพนัน ที่คิดว่ามันไม่ออกมานานแล้ว เดี๋ยวรอบหน้ามันต้องออกแน่ ๆ ความคิดแบบนี้แหละครับที่ทำให้เงินในกระเป๋าของใครหลายคนร่อยหายไป สถิติบอกเราชัดเจนว่าลูกบอลในตะกร้าไม่มีความทรงจำครับ มันไม่รู้หรอกครับว่าตัวเองไม่ได้ถูกหยิบขึ้นมานานแค่ไหนแล้ว การที่เราไปเฝ้ารอเลขที่หลับไหลด้วยความหวังว่ามันจะตื่นขึ้นมาในงวดหน้า เป็นการเอาความรู้สึกส่วนตัวไปตัดสินความน่าจะเป็นทางคณิตศาสตร์ เลขที่ไม่ออกก็คือเลขที่มีโอกาสออกเท่ากับเลขอื่นๆ ในทุกๆงวด แต่มันแค่ยังไม่ถึงจังหวะของมัน การฝืนกระแสสถิติด้วยการทุ่มซื้อเลขดับ เพียงเพราะคิดว่ามันต้องมา จึงเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงมาก เหมือนกับการรอรถเมล์ในเส้นทางที่เขาเลิกวิ่งไปแล้ว แต่เราก็ยังยืนรออยู่ด้วยความหวังลมๆแล้งๆ จากข้อมูลตัวเลขดิบๆ เราลองขยับเข้ามาสู่เรื่องราวของมนุษย์กับตัวเลขกันบ้างครับ สิ่งที่น่าสนใจกว่าสถิติบนหน้ากระดาษ คือปฏิกิริยาของผู้คนที่มีต่อสถิติเหล่านี้ ผมเคยได้คุยกับคุณลุงท่านหนึ่ง แกจดสถิติหวยมาตั้งแต่หนุ่มจนแก่ สมุดเล่มหนาเตอะของแกเต็มไปด้วยตารางและสูตรคำนวณที่ซับซ้อน แกบอกผมว่าหวยมันมีสูตรนะอาจารย์ มันมีวงรอบของมัน แต่เมื่อผมถามกลับไปว่า แล้วคุณลุงรวยจากสมุดเล่มนี้หรือยังครับ แกกลับยิ้มแห้งๆ แล้วบอกว่าก็พอได้ลุ้นครับ แต่เสียมากกว่าได้ เรื่องนี้สะท้อนอะไรให้เราเห็นครับ มันสะท้อนว่าแม้เราจะมีข้อมูลในมือมากแค่ไหน แต่ถ้าวางใจไม่ถูกที่ ข้อมูลนั้นก็ไร้ประโยชน์ หรืออาจจะกลายเป็นโทษด้วยซ้ำซะไป การพยายามหา pattern หรือรูปแบบที่แน่นอนจากสิ่งที่ถูกออกแบบมาให้ random หรือสุ่ม เป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่ต้องการควบคุมสถานการณ์ครับ เราไม่ชอบความไม่แน่นอน เราจึงสร้างสมมติฐานขึ้นมาเพื่อปลอบใจตัวเองว่าเรารู้ทันเกม แต่ความจริงที่โหดร้ายคือ ในระยะยาว เจ้ามือหรือในที่นี้คือกองสลาก ย่อมได้เปรียบเสมอในเชิงคณิตศาสตร์ แต่เดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งหมดหวัง สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือ การใช้สถิติไม่ใช่เพื่อทำนายอนาคตอย่างแม่นยำ100%แต่เพื่อบริหารความเสี่ยงให้เราเจ็บตัวน้อยที่สุดต่างหาก ถ้าเรารู้ว่าเลขกลุ่มไหนกำลังมาแรง หรือเลขกลุ่มไหนที่เงียบผิดปกติ เราสามารถใช้ข้อมูลนี้เป็นกรอบในการตัดสินใจ เพื่อไม่ให้เราซื้อแบบหว่านแห หรือซื้อด้วยอารมณ์ชั่ววูบ เรามาลองเจาะลึกกรณีศึกษาที่น่าสนใจจากสถิติ 10 ปีนี้ครับ มีปีหนึ่งที่เลขท้าย 2 ตัวออกเลขเบิ้ลติดต่อกันอย่างผิดสังเกต หรือบางปีที่เลข0แทบจะไม่ออกเลย ปรากฏการณ์เหล่านี้ทำให้นักคำนวณสูตรหวยหลายสำนักหน้าแตกกันเป็นแถวเลยครับ เพราะสูตรที่เคยใช้ได้ผลในปีที่แล้ว กลับใช้ไม่ได้เลยในปีถัดๆมา นี่คือเครื่องยืนยันชั้นดีว่า ความไม่แน่นอนคือความแน่นอนเพียงสิ่งเดียวครับ การที่เรายึดติดกับสถิติของปีเก่าๆมากเกินไป โดยไม่ดูแนวโน้มปัจจุบัน ก็เหมือนกับเราขับรถโดยมองแต่กระจกหลังครับ เราจะเห็นแต่ทางที่ผ่านมาแล้ว แต่เราจะไม่เห็นหลุมบ่อที่อยู่ข้างหน้า
และยังมีอีกประเด็นที่น่าขบคิดคือเรื่องของวันครับ สถิติยังบอกเราอีกว่า เลขที่ออกในวันอาทิตย์ กับเลขที่ออกในวันศุกร์มักจะมีบุคลิกที่แตกต่างกัน บางคนเชื่อว่าเป็นเรื่องของกำลังวันตามโหราศาสตร์ แต่ถ้ามองในมูลสถิติ มันก็คือการกระจายตัวของข้อมูลที่บังเอิญไปตกอยู่ในช่วงเวลานั้นๆพอดี การนำเรื่องสถิติมาผสมผสานกับความเชื่อเรื่องดวงดาว ไม่ใช่เรื่องผิดครับ ถ้ามันทำให้เรามีความสุขและมีความหวัง แต่ต้องระวังไม่ให้มันกลายเป็นความงมงายจนปิดหูปิดตา ตัวเลข 10 ปีที่ผ่านมาบอกเราว่า ไม่มีวันไหนที่เป็นวันพระ หรือวันไหนที่เป็นวันต้องคำสาป ทุกวันมีคนถูกรางวัล และทุกวันก็มีคนผิดหวัง เป็นสัจธรรมที่หมุนเวียนไป
เมื่อเราเห็นภาพรวมของสถิติแล้วคำถามต่อมาคือ แล้วเราจะเอาข้อมูลพวกนี้ไปทำอะไรได้บ้าง ถ้าคุณเป็นนักลงทุน คุณจะมองเห็นเทรนด์หรือแนวโน้มครับ แทนที่จะซื้อเลขมั่วๆตามความฝันเพียงอย่างเดียว ลองเอาเลขที่คุณชอบมาเทียบกับตารางสถิติดูสิครับ ว่าเลขที่คุณฝันเห็นนั้นในรอบ 10 ปีมันเคยออกมาแล้วกี่ครั้ง หรือมันเงียบหายไปนานแค่ไหนแล้ว ถ้าเลขในฝันของคุณดันไปตรงกับเลขที่กำลังฮอตหรือออกบ่อยในช่วงนี้ ก็อาจจะเพิ่มความมั่นใจในการลงทุนได้อีกหน่อย แต่ถ้าเลขนั้นเป็นเลขที่โคสนิท การที่คุณจะทุ่มเงินก้อนโตลงไป ก็อาจจะต้องชั่งใจดูอีกทีว่าคุ้มค่าความเสี่ยงไหม การใช้สติกำกับควบคู่ไปกับสถิติ จะช่วยให้การเสี่ยงโชคของคุณเปลี่ยนจากการพนัน กลายเป็นการบริหารความน่าจะเป็นทันทีครับ คนที่มีบุญหนุนรวยจริง ๆ เขาไม่ได้รวยเพราะเขาเดาเลขเก่ง แต่เขารวยเพราะเขารู้จักจังหวะ รู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาว และที่สำคัญคือ เขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุด การดูสถิติย้อนหลังช่วยดึงสติเรากลับมาได้มากครับ เวลาที่เรากำลังหน้ามืดตามัวอยากจะทุ่มซื้อเลขสักตัว พอมาเห็นข้อมูลว่าเลขนี้โอกาสออกมันน้อยนิดเหลือเกิน เราอาจจะยั้งมือและเก็บเงินส่วนนั้นไว้ทำบุญ หรือซื้อของอร่อยกินกับครอบครัว ซึ่งนั่นคือกำไรชีวิตที่เห็นผลทันที โดยไม่ต้องรอเวลา 4 โมงเย็น ขยับเข้ามาสู่เรื่องของจิตใจกันบ้างครับ ตัวเลขสถิติเหล่านี้นอกจากจะบอกความเป็นไปของลูกบอลแล้ว มันยังสะท้อนกรรมร่วมของคนในสังคมด้วย ในทางพุทธศาสนาหรือความเชื่อเรื่องพลังงาน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญครับ การที่เลขชุดหนึ่งออกบ่อยๆ ในช่วงที่ข้าวยากหมากแพง หรือเลขอีกชุดหนึ่งออกบ่อยในช่วงที่บ้านเมืองสงบสุข มันอาจจะเป็นรหัสลับที่ธรรมชาติพยายามสื่อสารกับเรา สถิติ 10 ปีจึงเป็นเหมือนกระจกเงาบานใหญ่ ที่สะท้อนความเป็นไปของยุคสมัยผ่านตัวเลขสองหลัก
ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองสังเกตดูนะครับว่า เวลาที่คุณถูกหวย หรือเวลาที่คุณเฉียดไปนิดเดียว สภาพจิตใจของคุณตอนนั้นเป็นอย่างไร ส่วนใหญ่แล้ว คนที่มักจะมีโชคคือคนที่มีใจเบาสบาย ไม่เคร่งเครียด ไม่คาดคั้นว่าจะต้องรวยเดี๋ยวนี้ สถิติมันเป็นเพียงแค่ค่าเฉลี่ยของอดีต แต่มันกำหนดอนาคตของคนที่มีบุญไม่ได้ คนที่มีบุญสัมพันธ์กับทรัพย์ ต่อให้ซื้อเลขที่สถิติบอกว่าออกยากที่สุด เขาก็ยังถูกรางวัลได้ เพราะกระแสบุญมันแรงกว่ากระแสสถิติ ดังนั้นข้อมูลที่ผมนำมาเล่าในวันนี้ ให้ถือเป็นแผนที่ที่ช่วยให้เราไม่หลงทาง แต่อย่าใช้มันเป็นกุญแจที่คิดว่าจะไขตู้เซฟได้ทุกครั้งไป เดินทางมาถึงช่วงท้ายของเรื่องราวในวันนี้ สิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำที่สุด ไม่ใช่ว่าเลขอะไรคือเลขเด็ดงวดหน้า แต่คือความจริงที่ว่า สถิติเปลี่ยนแปลงได้เสมอ วันนี้เลขนี้อาจจะออกบ่อยที่สุด แต่พรุ่งนี้หรือปีหน้า แชมป์อาจจะเปลี่ยนมือไปเป็นเลขอื่นก็ได้ ความไม่แน่นอนคือเสน่ห์ของมัน และคือบททดสอบจิตใจของเรา การที่เราย้อนดูสถิติ 10 ปี ไม่ใช่เพื่อให้เราเป็นทาสของตัวเลข แต่เพื่อให้เราเป็นนายของอารมณ์ ให้เรารู้เท่าทันว่าทุกอย่างมีขึ้นมีลง มีมามีไป เหมือนกับตัวเลขที่หมุนเวียนเปลี่ยนกันออกมาโชว์ตัวบนเวที ถ้าคุณใช้สถิติเป็นเครื่องมือในการยับยั้งชั่งใจ คุณคือผู้ชนะครับ แต่ถ้าคุณใช้สถิติเป็นเครื่องมือในการสร้างความโลภ คุณกำลังเดินเข้าสู่กับดักที่ไม่มีวันออกได้ การรู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง ในสมรภูมิหวยนี้ การรู้เขาคือรู้สถิติ รู้ความน่าจะเป็น ส่วนการรู้เราคือรู้กำลังทรัพย์ รู้กำลังบุญ และรู้กำลังสติของตัวเอง เมื่อสองสิ่งนี้สมดุลกัน ความรวยที่แท้จริงจะไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงินที่ถูกรางวัล แต่วัดกันที่ความสุขที่เหลืออยู่หลังจากหวยออกต่างหากครับ บทสรุปของเรื่องราวสถิติ 10 ปีเลขท้าย 2 ตัวในวันนี้ สอนให้เรารู้ว่าไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวในโลกของความเสี่ยงครับ ตัวเลขที่ออกบ่อยที่สุดในอดีต ไม่ได้การันตีว่าจะออกอีกในอนาคต และตัวเลขที่ไม่เคยออกเลย ก็อาจจะโผล่มาเซอร์ไพรส์เราเมื่อไหร่ก็ได้ นี่คือสัจธรรมของโลกใบนี้ครับ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน สิ่งที่สำคัญกว่าการเก็งเลขคือการเก็งใจตัวเองครับ ใจที่นิ่ง ใจที่มีสติ และใจที่รู้จักคำว่าพอดี การนำสถิติมาดูเพื่อความบันเทิง หรือเพื่อประกอบการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ นั้นทำได้ แต่หากเราฝากความหวังทั้งหมดของชีวิตไว้กับตัวเลขเพียง2ตัว เรากำลังมองข้ามตัวเลขอื่นๆ ในชีวิตที่สำคัญกว่าไป ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขในบัญชีเงินออม ตัวเลขสุขภาพ หรือเวลาที่เรามีให้กับคนที่เรารัก ขอให้ทุกท่านนำข้อมูลสถิติที่ได้รับฟังในวันนี้ ไปปรับใช้เป็นภูมิคุ้มกันความโลภ ซื้อหวยอย่างนักลงทุนที่มีปัญญา ไม่ใช่ผีพนันที่ขาดสติ จำไว้เสมอนะครับว่า บุญเก่าหนุนนำ แต่บุญใหม่ต้องทำเพิ่ม และบุญที่ทำได้ง่ายที่สุด คือการมีสติในการใช้จ่ายครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ฟังความจริงหลังตัวเลข รวยด้วยบุญ ลุ้นด้วยสติ สวัสดีครับ